จำหน่าย coin ในเกมฟีฟ่าในทุกระบบติดต่อได้ที่เพจซิซ่าฟีฟ่า coin ใครให้มันใจชื่อนี้วะ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่ Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up add ไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่จะต่อสร้างตำนาน Manager นี่ก็ไว้ที่หลังเป็น player อย่างเดียวครับ ต่อจากฟีฟ่า16หวังว่าภาคนี้จะได้เล่นให้เชลซี อันนี้อะไร อันนี้น่าจะมีเหมือนพลังหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ครับ เราไม่ได้แบบเล่นใหม่เว้ย เรามาเล่นแล้วฟีฟ่า16 ครับ เพราะฉะนั้นเอาไป อันบนนี่คืออะไรวะ น่าจะยังไม่ได้ปลดล็อกนะ มา เชลซีครับ transfer budget มี 100 กว่าล้านนะ ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินเท่าไหร่ครับคริสตัลพาเลซเอ้ย มันเล่นในลีกอื่นก็ได้นี่หว่าอ๋อได้แค่ในอังกฤษเว้ยเอ้ย มันก็ต้องเปลี่ยนได้ นั่นไง เล่นในอังกฤษนี่แหละครับ นอนเหรอ 99 ครับ ผมเล่นให้เชลซีแหละ แต่ขอมาดู budget ก่อน จริงๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบผู้จัดการทีมครับ มาดูความมั่นคงครับ สเปอร์นี่ค่อนข้างกลางๆ กลางๆ เอ้ยอันนี้เสี่ยง แมนยูนี่แม่งโคตรรวย ที่นี่อีกทีมนึง ลิเวอร์พูลก็ยังถือว่ารวยนะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินครับ เลสเตอร์กลางๆครับ โอเคมา จัดไปเชลซีครับ use real player หมายความว่าผมจะไปเป็นแบบฮาซาอย่างนี้เลยวะ สร้างเองดีกว่ามั้ง คอนเนอร์ วัตสัน แน่นอนว่าต้อง ชื่อเดิมของภาคที่แล้ว แค่นี้พอ เพราะว่าภาคเนี้ย เราจะต้องเป็นฮันเตอร์ ฮันเตอร์ โอ้โห เป็นไง no s อันนี้ไม่ต้องใส่แล้วกันเขาเรียกว่าอะไรดี เดี๋ยวไปดูที่ตัว Z ก่อนครับ
Zaki.
ซากิไม่ได้เข้าเลย
Zayat.
เฮ้ย
Zayed.
ซาเยต
Zaya.
โอ้ไม่ได้เสียงนี้ไม่ได้ครับ
Centeno.
โอ้เฮ้ย
Zhang.
ช่างโคตรคนจีน หาชื่อที่มันใกล้เคียงครับ เวลาผู้บรรยายพูด เวลาเรายิงอะไรเงี้ย เฮ้ย โซล่า
Zola.
โซล่าไม่ได้หรอก ไม่เข้า
Zotin. And it's Zotin.
ส้นตีนเนี่ยนะ ส้นตีนใครจะใช้เสียงดีวะ
Zotin.
ส้นตีน เฮ้ย
Hunter.
มีฮันเตอร์ว่ะ ใช้ฮันเตอร์ไปเลยครับ เสีย hunter เลยเหรอวะ ไม่เอาแล้วกัน เอาเป็น อย่างงี้ บาบแล้วก็เว้นวรรค H จุดโคตรเท่ เชลซีเหรอขอใส่เป็นเบอร์13แล้วกันครับไม่มีคนใส่เอ้ยกูตัวใส่นี่หว่า แย่งแมงโอเคครั้งนี้ก็ เคสโปไปก่อนเคสโปไปก่อนครับขี้เกียจปรับมากครับคือมันต้องใช้เวลาเยอะนะในการปรับครับเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากัน โอเคก็สูง5 ฟุต 10ครับ น้ำหนักเท่านี้176ครับ ก็ body เป็นเอเวอเรสต์ ถนัดขวาแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับ โอเค ไป เกมเริ่มครับก่อนอื่น เราต้องซ้อมก่อนครับนี่มันเปโดมึงให้กูซ้อมเปโดทำไมวะ แม่งเอ้ย เปโดมันก็มีแบบพวกค่าพลังในการเลี้ยงดีดิ
Well, this is the start of this pre-season tournament, the Invitational Cup,
มาเว้ย pre-season
and it's the first group stage game.
อ้าวนึกว่าถ่ายกู
Yeah, it's a different kettle of fish these days, so much different to my day, much more interest and
ถ่ายคอส ตาเฉย มาเว้ย มึงจะถ่ายกูไหมนี่
scrutiny on the players.
And it's Chelsea.
มา แล้วครับดูบรรยากาศกัน
Today, they play Atletico Madrid.
หน่อย
With Atletico Madrid, even being
มาติดเป็นกัปตัน
top dog in their own city is tough,
เฮ้ยเคน ไหน
very tough. And to look outside that, as they have done to
ดาวิดหลุย เปโด มึงกูมีตัวตนอยู่ไหมเนี่ย
achieve other famous results, is a great credit to all involved.
They punched above the weight, haven't they? Pure and simple for a club of their stature with their financial muscle.
ไหนกูวะ นี่ไงอ่ะไม่ใช่ อีกอะไรไงนั่นไง13
It's been a marvellous success story.
คอนเต้ด้วย มาลมพลังกันหน่อย ไอ้ชิมไม่ได้ออกกล้องไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีอะไรเลยมาเว้ย ดูถูกเคสโปได้ไงวะ
It's the kick-off in the group stage, their first match.
อ้าวอุตส่าห์ขอบอล
Yeah, a lot at stake and a lot of preparation gone into it.
อ้าวมึงเห็นกูอยู่ใน สายตาไหมเนี่ย
Could be a good one, this.
มา
Dodging football, but when they lose it, as they've done now, there's just a risk that they might get caught out.
สกัด สกัดได้สวยคอ ต้า
Tackle goes in.
ไม่วิ่ง
Diego Costa.
เฮ้ย ไม่ส่งพรุ่งนี้เลยล่ะโอ้โหมันแหวก
To put them in front, and a goal!
เก่งเหลือเกิน
And they've opened the scoring now.
แต่มันไม่ยอมส่งให้ผมอะ น่าเบื่อ แม่งเอ้ย โอ้เปโดครับ มึงลงมามึงลงมามึงลงมาเลย แม่งจับหัวกูอีก เดี๋ยวดูครับภาพช้า เนี่ยคือเมื่อกี้
He took the chance with absolute precision, Alan.
เนี่ยมัน แล้วมันก็ แหวกไปเอง
Wasn't an easy one either, that Martin, but he made it look so.
ยิง และเสือก ยิงดี
A good look here again by the replay of the goal.
ถือว่ารอดไปนะเปโดครับ
Chelsea.
เฮ้ยเราเป็น playmaker เราต้องไปเรียกบอล สวย ต้องเปิดยัดเข้าไป ยิงอ้าว
Nemanja Matic.
ยิง
And shoots!
โอ้โห
Good try, just too high.
อีวานโนวิชครับไม่ได้ลุ้น ส่ง ยิง แต่ก็เกือบเหมือนกันว่ะ
The ball now, and the opposition could get at them.
สกัดสวยอีก ที ส่ง
He's given possession away here.
โอ้ไม่ได้แล้ว มาเฮ้ย สวย ไหลไปเบียดเบียดเบียดนั่นแหละสวย
Chelsea attacking here.
เปิดไหมเปิดไหม โอ้โหสวย
Pedro!
อยู่ครับแต่แม่งไม่เข้าทาง
Oh, what a fine goal!
กู
They lead by 2 now.
เปโดอีกแก
They'll feel a little bit more comfortable, and they're good value for this advantage at the moment.
โอ้ แต่มันก็โล่งโล่งโล่งกว่านะ
Two for him on the day,
ง่ายๆ ไปครับลูกนี้
and two very well taken goals.
เปโด
Official has indicated 3 more minutes.
เดี๋ยวก่อน มัน มาโอ้โห
Real can get one back now. Great save by the diving goalkeeper.
ไม่ใช่กูตัว คอริน
And Atletico Madrid get given a corner here.
เอาแล้วครับมงได้ดี เฮ้ย ลูกนี้ เตะนั่นแหละ เปิดเข้ามาเอ้
And it will go into the middle now.
ย
Goes for goal with the header.
โอ้โห
Oh, great work by the keeper.
ปัด ได้
Atletico Madrid have a corner.
โหลุม3ตัวแม่งเปิดเข้ามาเฉยมงชนะดาวิดหลุย ตบออกไป เปิดมาแล้ว
And it's a header.
เฮ้ยโอ้โหเข้ามือครับ
Great work from the goalkeeper.
ส่งให้มาติดครับ ส่งมา ช่องนี้แหละ ครับ
It's going to be an attacking move, this, from Chelsea.
เกิด กูจะเกิด กูจะเกิด โอ
Good tackle.
้ สวย อยู่
It's been a very good game, and the substitutes might be able to make it even better.
เฮ้ยวิ่งโอ้โหมัน
We're going to get a change.
เมื่อกี้ถ้าเกิดมันวิ่งก็หลุดไปแล้ว แม่งเอ้ย
Passing.
โดนแท็ก อะ
That's the way he earns his living.
สกัด สวย ลุกขึ้นมา มึงอย่าบ่น เฮ้ย นั่นแหละ
Trying to find an opening.
โมเสสโมเสส
Panicking.
โม
Chance for Chelsea.
โอ้โห
Moses! Great stop.
เกือบยิงเข้า เฮ้ย เคน
10 minutes left. Eden Hazard.
มา เฮ้ย โอ๊ย
Good strong tackle.
เดี๋ยว ได้อยู่ ฝากเปโดไป ไหล
This is an exercise in patience,
โอ้เอา ได้
trying to get an opening.
ฟาเบฟาเบ
Opportunity.
ฟาเบโอ้โห
Fabregas! That's a good save. He got a touch to that.
ขอเนียนๆสักลูกไม่ ได้ไง
And that's a corner, Chelsea.
โอ้โหลูกนี้ก็ ยิงซ้ายอ่ะ โกเซฟไว้ได้ครับ เฮ้ย มา แล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โห ใครวะนั่น เบียดเข้าไป ปั่น
And here's the shot.
อ้อ
Attack, definitely the best form of Defending the lead they've got already.
มีโอกาสได้ปั่นนะแต่ว่าโอ้กิสมันครับ แต่ค่าพลังมันกระจอกมากอะ ตัดบอลโอ้โหสวยงาม
Came in with a challenge and the ball broke free.
เฮ้ย นั่นแหละครับ โอ้โหแรงหมดละ
Chelsea attacking here.
เนียนๆไปเนียนๆยิงโอ้โหกูส่งให้ใครมันไม่เคยยิงเข้าเลยเว้ย
Lovely opportunity now. Terrific stop.
เซ็ง เมื่อกี้ใครวะโซเลนเก้ครับไม่ใช่คอสตาเนี่ย
There's the final whistle. It's a win for Chelsea.
2-0ครับเกมแรกประเดิม เคส โป
Just looking down, the manager's now smile as wide as the pitch because it's been a near perfect day for him and his team.
เดี๋ยวค่อยไปทำหน้าตา ใหม่เอ้ยฮาซาลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ชนะ อยู่นะ กิสมันก็เซ็งไป
Yeah, clean sheets and one or two goals into.
แม่งปลดล็อกเพียบ ก็เรตติ้ง 9.0 นะไม่น้อยครับฮาซา6เองฮาซามันลงมาตอนหลังไง ค่าพลัง 73 ถือว่าอ่อนมาก ปาเปกัส6อันนี้ใครมาเนี่ย5พลัง 59 อ่ะแบ็กอ่ะ เอวานโนวิชเล่นดีเหมือนกัน 8.6 หลุย 7.3 ซูม่าอันนี้อ๋อท็อตเคนกูว่านึกว่าเคนไหน แล้วก็โกครับ 8.7 เปโดได้เท่าไหร่วะน่าจะได้เยอะอยู่นะ 9.3 เปโด man of the match ไปครับยิง2ลูก เชลซีมันเล่น 5-2 คือคล้ายๆของจริงแหละแต่ของจริงไอแบ็กสองข้างเนี่ยมันจะขึ้นสูงกว่านี้หน่อยนึงครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เปิดตัวครับ Career Mode ก็เป็นประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบยังไง ฝากกดlike กด Subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นยังไงครับแล้วก็ขอตัวไปทำหน้าตาด้วยโอเคแล้วเจอกันครับ